สวัสดีครับทุกคน อันนี้เป็น EP ที่ 3 นะครับ มีคนขอมาในใต้คอมเมนต์
Okay.
EP แรกที่ผมรีวิวรถผมไปเจ้าเบียบปูนเนาะว่าขอฟังเสียงท่อเน้นๆหน่อยได้ไหมครับ วันนี้เดี๋ยวมาจัดให้เพราะว่ากลับบ้านแล้วไงทุกคน กลับบ้านที่กำแพงเพชรครับบรรยากาศสวยมากแล้วก็เงียบมากเลย บ้านคนไม่ค่อยมีด้วยนี่แหละ สบาย โอเค เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าเสียงท่อเป็นไง
Okay.
เจ้า Z1000ก็พูดอีกทีนึง <laughs> ถ้ารถเดิมๆอ่ะน้องมันจะเป็นท่อคู่ออกสองข้าง แต่เนี้ยทำมาใหม่ตั้งแต่คอท่อลงมายันปลายท่อนะครับ เป็นฟูลไทเทเนียมแท้นะครับ แล้วก็ปลาย AR ตัวนี้คาร์บอน เสียงมันไม่ได้ลั่นขนาดนั้นอ่ะ AR ท่อเขาจะเป็นท่อที่แบบเสียงมันจะแบบกว้างๆ นุ่มๆหน่อยอ่ะ ถ้าไปเทียบกับพวกโยชิมุระอะไรพวกนั้นเสียงแบบลั่นมากเลยนะ
Okay.
ถ้าเทียบกับตัวนี้คือไม่ได้ยินเลย <laughs> เพราะว่าเคยมีแบบที่พี่ที่บางแสนอ่ะZ1000เหมือนกัน แต่ว่าเป็นท่อโมชิยุระออกคู่ สตาร์ททีคือแบบของเราไม่ได้ยินเลย โอเค เดี๋ยวมาฟังเน้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังมา โอเค มา ฟังเสียงเดินเบาก่อนนะครับ ทุกคนใส่หูฟังนะครับ มันจะได้แบบอรรถรสมากขึ้น <laughs> อันนี้เป็นเสียงเดินเบานะครับผม ต่อมา 3,000 รอบนะครับ ประมาณนี้ฮะ ต่อมา 6,000 รอบครับ ใจจะวาย ต่อมาเดี๋ยวเรามาฟังรอบตัดกันบ้างดีกว่าทุกคน
Okay.
ทุกคน เมื่อกี้ก็รอบตัดไปหนึ่งรอบนะครับ ใจไม่ดี ใจจะวาย ตั้งแต่ผมเอาน้องมานี่ผมยังไม่เคยขี่ถึงรอบตัดเลยนะทุกคน เสียงแม่งลั่นมันลั่นไปว่ามันก็ลั่นเนาะแม่งแบบ ใจจะวาย เสียงเพราะนะ นุ่มๆ โหดดุดันมากครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในคลิปต่อไป พบกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ